ละคร บ้านสาวโสด ตอนที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ อวสานตอนที่ ยี่สิบเก้า ออกอากาศวันจันทร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกสาม เวลา ยี่สิบ สิบนาฬิกาทางช่อง gmm25 เชอแต่งมุกนิดถาวรวงโกรธมากที่โดนยอดชายเก้า จิรายุละอองมณีตัดหน้าซื้อ พี เจอาภาทอเมรนัน เธอจึงตัดสินใจบอกความจริงทุกอย่างกับทิพย์ กิ๊กมอยุรินทร์ผ่องผุดพันธ์และ ไทยสายป่านอภิญญาสกุลเจริญสุขพอสองสาวรู้เรื่องก็เสียใจและโมโหมาทิพย์ตัดสินใจไล่วานบีมปภังกรฤกษ์เฉลิมพจน์ออกจากบ้านด้านไทยก็บอกเลิกที่ปังปอนอัครวุฒิมังโคลสุดทันที ตอนที่ ยี่สิบ ออกอากาศวันอังคารที่ หนึ่ง ธันวาคม สองห้าหกสาม เวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบนาทีทางช่อง gmm25 หลังจากความจริงทุกอย่างเปิดเผยด้วยความรักจริงของวานบีมปภังกรฤกษ์เฉลิมพจน์ที่มีต่อทิพย์กิ๊กมอยุรินทร์ผ่องผุดพันธ์และที่ปังปอนอัครวุฒิมังโคลสุดที่มีต่อไทยสายป่านอภิญญา สกุลเจริญสุขทั้งคู่จึงได้พยายามจะพิสูจน์ความจริงใจให้สาวๆเห็นโดยวานได้จัดกิจกรรมวิ่งสมทบทุนเพื่อหารายได้ไปช่วยเหลือสัตว์จนเกิดอุบัติเหตุ ส่วนที่ก็กลับไปทำงานที่บาร์โฮสเช่นเดิมด้านพรก้อยอารัตพรโภกินภากรก็ได้ตัดสินใจไปเรียนต่อต่างประเทศตามความฝันฟากเชอแต่งมุกนิถาวรวงกับ ยอดชายเก้าจิรายุละอองมณีที่ยังโกรธกันอยู่ก็ไม่มีทีท่าจะคืนดีกันง่ายๆพอเจ้าสัวพลหนุ่มสันติสุขพรหมสิริรู้จึงวางแผนให้ยอดชายง้อเชอแต่งด้วยสารพัดวิธี สุดท้ายแล้วเชอแต่ง จะใจอ่อนหรือไม่ต้องไปติดตามเช่นเดียวกับสามสาวทิพย์ไทยและผ่อนพวกเธอจะยอมเปิดใจให้หนุ่มๆอีกครั้งหรือไม่ห้ามพลาดในตอนจบของละครบ้านสาวโสด